เรื่องนี้เรื่องนอนมาพูนี่แหละเอือยเป็นยังไงนะโดยที่มหายแล้วน้องเอ้ยวาฬินาพูนี้คิดคักๆกลายพหกอย่างกับผ่อแล้วก็เรียงมาแต่นั่นมาที่มาตัดกันไปสิแบบอดในบ้านหนึ่เมืองเดียวนะเออก็คือจุดประสงค์ที่ถ้าเอือยบ่ให้นี่บ่อยากตัดอ่าบ่พูออกจากพ่อเพิ่นเนาะคกนว่าตัดผัดดี่พิจิเทียงกันเป็นแบบเอาแบบตัดคือว่าเนาะมาหายแล้วมาตัดแบบว่าบ่ใหายมาหากันเพราะว่าเนาะ สิยาโดสิยาการอย่างบงบงเรียมีความหักแพงกันแล้มันสิบ่นหนากั้งพได้นะแม่เล่นนั่นเนาะมาขีดขากับอยอย่าหน้ามาสิอย่าง็สงสารเผื่อน่ะคันว่าบาผู้เราอยู่คนเดียวนี่คันพอเราบมมาอันนั่นเลยอันนั้นนี่เจ้าสิหาเรามาอยู่น้ำยู่บล่ะก็ต้องมาอยู่แล้วพอเพิ่มแบอย่างเพิ่มก็เลียกมาแต่นอกเนาะรูปนได้ก็เพิ่ก็ยังหมักแพงเก่าอุธรก่อนเลือดเนาะเออโดยพ่นพี่น้องี่ว่าแม่ เปิดภาพมาตอนนี้กําลังจะเดินทางไปหายตยิพี่นองของบาพูนี่แหละนะพี่น้องเนาะไปคุยเรื่องที่ดินที่ดอนให้บาพูนี่แหละนะพี่น้องก็คือที่แรกๆว่าจะซื้อ,อดินดอนตอนหย่าของเมทบบาบน้ยนยเนาะพี่น้องหลังพลักผู้ใหญ่เพิ่น,นวา่าดินมันน้อยเกินไปแต่ที่นี่ว่าจะให้เพิ่นกลับไปอยู่ดินดอนตอนหย่าของแม่เพิ่นเองแลวก็จะคุยนี่แหละให้มันตกมันแตกน้นองพี่น้องเพราะว่า ลายมือเลยมาคุยกับมาก,กับใบบัวได้ซ้ำมากับใบบัวได้ซ้ำพี่น้องอเอ๋ยรถเขาก็มาค้าอยู่ในนี่มันไปบัวได้ร้อยนี่พอผู้เบิ่งเอาพี่น้องทางจักมุนเท่าไรจักรถบัวไดถิ่มนั่น,นี่เนาะ <c oughs> พ่แล้วขึ้นบัวได้นะนี่โบวิ้งปัญญาเอาขึ้น มวยปัญญาเอาขึ้นพี่น้องเอ้ยหลดแล้วมาแล้วก็ทิ่มค้างยางนั่นนี่เำาะไรไปโจรก็โจนเอาไปมาได้นะนี่ก็ได้บอเอ็นกับบุหัวสีได้ไปบอบาทนี่มันไปบาได้เด้พี่น้องแล้วหลดอูบแสนาก็ทินี่หลดจ้ากันยังคิดน้อยขิ้ใหญ่้นตอนนี้น่ะบอจัามาไ่ได้แล้ว บึงนี่บึงกอเจ่าเลย้หลิง่านนีักักวาตั้งแต่นั้นแล้เดี๋ยวนอนฝนตกนีน้าบางนี่ไม่กิดมาได้ห่เารอเหตดบาทนี่เมื่อบอก่น่อไดไรมมันไปบไดได้นนะหามมาบอกลุมไรนี่บอกเอนเอ้ยนี่อยู่พี่นี่ก็ชได้ยฮะ บมัอยลมโลหนอีกนะมันไป,ไปไนบ่ไดเขรอวะางอีเด้ว,วางเชิงเงาบอมนต้องเอาปีกแปดมากาดเวีนั่นตัวนี้ตัวนั้นจะไปได้อยู่ตรวนี้ตัวนี้เด้บาะกกะตยจะได้นี้เพื่อจะไปหาบ่อพูได้แต่ละเถื่อนนอพี่นองต้องผ่าพอุปสรรคขนาด <c oughs> นวา้ย ลิบลังตีนะโเห็นเห็นห้อยห้อยเจ้าเขาเจ้ามายุ่นเนาะอันขันตัวข้าเนี่มาปองนี้ก็ค่อยว่ามันแข็งเด้เนี่ยแ่เห็นนะนะตกกิตมอุ้ยเกือกยได้กินลำงัวซืดินมาพรูได้ไหมที่ว่าได้ตัวซื้อดินมพูแบบนี้อบอน้อยจะซื้อให้แบบนี้อนะ ไปบได้ดอกพี่น่อยโอ้ยคนนั้นยนเทอามันยังล่มเลยไปบมงจะวมอกนันคานี่ล้มลมา่าได้หลุดมาเลยท่านนีลม้ มึงก็ะเอามูมาหามได้น่ะคันนี้เดเอาอยู่นี่คุณกับบมากันแล้วของแท้เลยนของแท้้ของแท้กันแท้คือนอกบน้องปล่อยของแท้กันนะ่อยคือยอมคือกันแล่มาสิไงคุณปวใจพี่น้องางยาคนไปบ่ได้มาปล่อยเอามานี่กะได้ยอ่ยบ่เนบุาบ่นกเรืองปล่อยเพ่ิลองให้บึ่งน้อี่น้อง โอ้ยอยู pues ่แ oh. ล้วบาทเนี่ยว่านยู la, na, ่ส่ร้านไม่หวังภัวันนี้ลองตามหอมห้อยรถเขาเออขันยูน้องยูเลยมาใส่เซรีกันไหมโอ โอ้โ้สูต่อด้วว่าพ่อกัตสมนี้มือนี้่อรกัยังโบจักในชิว่าเด้อบาทนี่ถามเจ้าของเฟซได้แบบนี้สิไปต่อบพอันเรื่องฐามดินเข้าในแล้วออกไปไม่ได้บ่บมีทางไปบ่คณมาเข่าเนาะ ถามเรื่องของเพชรกูนะมีตะลุยเลยอะไแบบนี้ฮะมาทอดบอกของไฟลุยก่อนเนาะา้าควาใครจะกลับไปได้นี่ฮะแล้วกลับเลยวบอกจะกลับแล้วมาหลาเทือกอะไรบริจิตต์ลำงัวเวาลยบอให้ได้งบก่อนได้กินลำงัวอะไรเจ้าจะทำอะไรกินเนาะเจ้านันจะได้อยู่บ้างงบะสรุปแล้วเขามาทำดินนี่งบประมาณนี่เจ้าได้มากหรอบริจิตต์นี่ได้บ่อยยัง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 บุพเพหน่อยลายไปได้กันเหตุคิดสมทบทุนนะข่าวเงินมานำเจ้านะเงินบุมาพอะไรกะ มเจ้าครมปินเนาะนี่ก็ยังบริหามีเงินแล้วม้ะมาณมีเท่านี้เขาแจ้งเอฟซีบางเทือมีเอฟซีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากชมทุบม้านี่กะอาจเป็นไปได้พี่น้องเลยแต่นี่คันว่าเฮาไอ้สิเพศคลิปแบบว่าอยากชมทุบทุนสื่อดินหายบาพูยังขาดเท่านั้นเท่านี้นี่ในว่าเฮาบม่มีเงินจักพันนี่มันกะจะเพศคลิปบ่ได้นี่แหละไปทางไหนบาเนี่โอ้นี่ว่าจะออกไปทานทั้งญาติพี่น้องของบาพูบัดมาเห็นทางไปลำบากยาก สภาพรถสภาพรถตายอยู่นนี่จะคลองไปทางไหเลยเนอะนทิมเลยบ่มาเ้าน้หู่ไัอะมันล่มแห้งดิเ่ดตะ้าเฉดคือลาวเฉดได้บ <c oughs> ดดด่บ่อยูตร์คือลายังไแต่บ่บอก <c oughs> แต่ว่ามันทางกันแล้วเนาะถ้าไม่บอกกระเทิรนมาแล้วก็ไม่สา่ากบุกไปเลยความลำบากพี่น้องเบิ่งเอาไปไปไปเจ้าอบอก่าคอยยังให้หลดเจ้าไปก่อนนะนะหรือว่าเอาเราทิมล้คาขี้ตมไว้ไปเฉแล้วไปบ่ฮ นี่มันนั้นพวกเราว่าบบาเงนี่ไปไไปก่อนไปก่อบเบ้งแกก่อนไปไอ้บอน้อยไปก่อนขอยไปตำรังเขาไปเราสองบไปก่อนตำรังนุงน้อยไปตำรังขอยเจ้าจไถถ่ายขอยเนาะขอยจะไปตำรังเอาขอยกทีเอาเจ้าไปนเจ้าขอยเอาเจ้าไปตำรังเจ้าเอข่อเนี่ยนั่นแหละพป่น้องเลยห้ซเบิ้งว่า เป็อนไปฮอดบอลอยู uh ่ของบาพูน oh, ี่นี่แหละเหตุผลที่ว่าบ่ได้ไปหาบาพูดูมาสามคนยังตัดสินใจยากพี่น้องว่าใไปบ่หรือว่าลงไปนี่นี่มันหลุกกว่าจังหนี่ัวรถไปนี่เนาะมันบ่ได้เดี๋ยวมันหยุดหยุดคือรถกับเจ้าได้นี่ยเนาะหนึ่งมากเลยกันเราลงไปยืนนี่เพื่อเข้ากังขาลงตีลดราคาเนี่ยแล้วมิ้ขึ้นบ่ได้แบบไหนาเราได้ป้าโอ้ยรถลุดแล้วเราจะถิ่มเลยเนาะ แต่เช้าบ่ได้นี่น่ะเออปุ๊บลองเบิ่งพี่น้อง à, à, con เบิ่ง con cho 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 này เบิ่ง à, à con มื้อล้าง nó บ่น้อย cho เอ๊ะป๊ากว่า ยูไม่บางไปอ่านตีหนาตกเลยแห้เล้วคักบาทนี่ปาไปก้อนอะรทับนะโว้ยเบิ้งเอาพี่น้องก่อนทางไปหาบะพูแต่ละมือเพื่อจะไปได้เห็นนะบอเอนยังบ่ไปหลายๆคนก็ทามาบอเอน เป็นยังคือบุปหาบะพูนี่แหละพี่น้องอุปสรรคคือเส้นทางเอาวิดวักหนึ่งไปบักบักสองหนี่บักที่สองบัที่สด่านสองด่านองเอ้ทกพองเบดไระบบขึ้นระบบยูเอารถยุ่นัญฮะรถยุ่งอะไรพี่น้อง มิ่ดเน้องเอ้สแต่ได้บารนี้มูไปน้ำบารนี้ิไปผู้เดียวบอสไปมาชิก้าบอะไรชิกับไปได้ทางนี้ว่ามันคนบ่ใจใจยุ่งแต่คนบ่ใจนี่เนี่ยมาเห็นอุปสรรคแหละแต่ชิโย่หลุดใครบ่อสจับกล่องไปอยู่ลำกันเปลี่ยนกันยูบบ่สวันี้อ่ารอบรอบใครบ่สวันี้ฮะอ้าวรอบสองครับรอบสอง ปั้นยาก่เจ้าเจ้าแก้ว่าส่งใหม่เนี่เจ้าหายได้เมือมือแรติตกไอิแก้มันก็ไ่ใช่บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ไ็ได้ยาวอารถนาบ็อกเซอร์ันาคับ่บาทหนกโอ้ยพี่้อมความถูกความถูกความยากเนาะแต่ไปแต่ละมือาบนี่แหละจรงๆ่มีแต่สามครนะถูกเนาะมีแู้น้องูอื่นบันไดไปมีแต่เฮาเนาะ

คนก่อนจะไปหาปลาผู้แต่ละเดือนทางนั้นเนี่นี่แหละพี่น้องว่าทางบ่อยๆก่อนจไปได้เนาะบ่อยากไปดูนาะย้อนว่าขั้นว่าไปผู้หนึ่งหรือว่าสองคนนี่ยันบุกค่ายขิดตัวจะสองคนคอยยังช่วยเจ้ากลับได้ขยันอยู่ใกล้คอยอยากไปอยู่มันแบบนี้แหละทางไปบ่ได้เจ้าหินเท็กไปผู้เดียวเออไปผู้เดียวบานนี้มาเห็นรถข้ามที่รถกลับแล้วว่ากันนะ สันคอยแห้งไปจอบแล้วแหละขูเศร้าขูแรงเลเนาะขอบใจขอบใจไปเจ้าบ่นี่ข่อกลับได้ข่อยบันปลาน้ำได้ข่อยมาไหมเอาให้บักพยไปน้ำกันบ่ดีน้านไปแล้วบ่อยะกินลาวงวบ่ดีนี่จะได้กินว่ารางวยไกินได้กินได้ในที่ดินที่ดอนก่อนมเอ็นตัวข่อยสอง่ออะไรข่อยไปน้ำบ้านนี่บ้านหนาข่อยปน้ำเือทางแบหนี้ข่อยจะไปหาเสาใบปาออด ไปไปไปไเอารถมาก่อนไปเห็นบอกับไพ่นี้พี่น้องเลยรบบที่สามบบนี้อกกับไพ่สุชาตบโจมคือในเร์นบ้านนี่หน่อยบอกโบโจมรถลคือในเพิรน่นัเป็่ใเิรนบ้านอนโจมมันีวะเหโิรนได้น่เนา้่อเนาน้าวิบนมาแล้วมีคนออกไปจ้บ มไมหน้าไ้องเลย้เาลอบอกคอพายแบบนี้อาย่ัวกินไอ้อ้ออาแล้วใจเราเกินลออ่แล้วออยหอวบอาบนี้เออโอ้ยบวิดขึ้นมันนักคนโอ้โหโอ้โหตกมาพี่นยเดี๋ยาไปใกล้เดี๋ยวมด เต็มหน้าเด้อต้งแท้งนปอันตรายขนาดเดาา้เอมาเลยเด้หเจ้าของาเรโอ้ยเป็นไ์ขึม,มาแต่โดน,นี่วนนุ้ยเอนมาโอยมากาลุบแล้วอันนี้ <c oughs> <c oughs> ันกะลุบแล้วอันนี้มเมื่อได้ทำนมันอนาคตเนาะคุณไร่เกี่ยวมมันอย่ามันไปดีเลยปอากระังว่าจะไปหาเจ้าได้มค่ะหาีเอาเนาะมีเรียกแล้วเลี่ยนใจผู้ใหเราผู้ว้ยอย่างกัพวกเราคนจังป้าโรงงานเาคนจังหาัวยางนนึงเมืองเดียวนะขมาาห้ตัดทั้งผีทั้งองโแล้วกผวแลเรเรียกมาต่แดงแข่งหน่อยนะ ดิสั่งกันเนะอันผู้ใดแม่เพิ่อนานี่บ่โดยโดยโดยเมย์อันนี้บ่แม่บ่าพู่นะโดยโอ้เพิ่นบ่ปากบ่หยังเนาะสบายดีเด้อโดยสบายดีมื้อกงบ่ต้องไปหรถเพืสนุกเลอยนะมาพู่รถเฮามาก็เห็นแน่นะรถโอ้ยตาเห็นบาดเฮาไปหาชิมเจ้าแหละถามพอดีเลยเนาะเรื่องนี้เรื่องนอนบ่พู่นี่แหละเอื้อยเป็นจังได๋น่ะเดี๋ยวจีนประหารแล้วน้องเอ้ยบาี้นะเพราะว่าคิดคักๆล้าหอกกันอย่างก็พอแล้วก็เรี่องวาแต่ นั่นมาที่มาตัดกันไปสิบเด็ดผลตกบ้านหนึ่งเมืองเดียวนะอือก็คือจุดประสงค์ที่ถ้าเอื้อโบให้นี่บ่อยากตัดอ่าบ่ผู้ออกจากพ่อเพิ่นเนาะคกนว่าตัดผัดดีผิดอิเทียงกันเป็นแบบว่าเอาแบบตัดทัวเนาะคนให้แล้วมาตัดแบบว่าบ่ให่โบให้ไปหากันเท่านว่าเนาะอ่าเอออืมโดยสัญญากันอย่างบ้านหนึ่งเมืงเดียวมีความหักแพงกันแล้วมันสิบ่มเนี่ยหนาต้นโบได้นะแม่เนี่ยนั่นเนาะมาขีดขากับโอ้ยอย่าหน้ามัสิ อยากสงสารเพื่อเนาะว่าคันว่าบาพูเราอยู่คนเดียวนี่คันพอเราบุมาอันนั้นเลยอันนั้นนี่เจ้าชิหายเรามาอยู่น้ายู่บ่ล่าก็ต้องมาอยู่แล้วพอเพิ่อแบบยางเพิ่นก็เรียงมาแต่น้อยเนาะเพ่นก็ลูกได้กับเพิ่นก็ยังหมักแพงกับอุทธรก่อนเลือดเนาะเออเลยนี่เด็ดพนกันน้องเพิ่มว่าแม่นแทะแล้วคือเห็นเราแต่ละเถื่อแล้วไปใช้ลูกไปเอาเข่าเอาน้ำไปส่งรถ มึงเทียก็ใส่รถเีมึงเถียก็ใส่รถจักรใส่รถไทยเอาไปมาลงท้องเรืสิมา,มาจีงว่าแหลมเป็นไปเสียนะเพราเล่ากับเป็นห่วงความผูกพ<ด>ันสายเลือดเล่าได้เนาะโดยเั็นแล้วขันว่าเอาให้ยผันจันพิทเทียงกันเนาะโดยเป็นแล้โดยจากคนที่เคยบริพิทเทียงการฝ่าฝืนจะดพิดจิตรยังดินดอนเนาะเก่าความสงบสุขซุกวเนาะโดยเป็นแล้วในแม่เล่าพี่น้องแม่บอกกูก็เลยสรุปว่าบ่ห้แล้วโดยถามว่ามีแต่บาปู้บ่มีพอคนนี้ห้เนาะโดย ถือจีกแหลงก็ไม uh ่ร huh. like <A> ู <who> ้ว like, ่าหายโบหายแต่ม uh ันก็ยังมีความสัมพันธ์กันนะโบที่มันก็อยู่หันเลยก็ตัดปัญหาดีกว่าคือว่าบ่อยากให้พ่อเรามานำลูกชายเราแหละยันพิจกันนี่นเนาะโดยโดยโดยกัดแบบว่าน่เอาไปสั่นแล้วนะตัดปัญหาแบบว่าบ่ายพิจิตรันสองกับสองผายเนาะโดยเอือเออเออเข้ามาโบอยากให พอเรามามันกับโบงงามไปได้ฮะน้าหน้องเ้ยพอเรากับมาน้ำลูกมีมาน้ำลูกแล้วแต่ละเถื่อกับเพิ่นแล้วเบิ่งคือปัจจุบันนี่พอเราเที่ยวเอาเขามาให้กินเนาะปกติกับเห็นตลอดไดก็มีต่ลาวไปใสลงกเอาไปเขาไปหายผู้เอาน้ำบางที่็ใส่รถไทยบ้างรถจักบ้างรถทีบ้างแต่ว่าแบบทีเพียงพอนด้กับโจักนะแต่ละก็เที่ยวอยู่ปั๊มต่ำของเราได้ละะเาเอาไปมาเป็นแนวนี่ยานยานผิดกันกับทั้งอันพอ บ่าวูนี้เศรษฐโอ้เราสาวเขาเป็นคนนั่นเด้เพโหะคิดโตคิดได้หลายอย่างแล้วคนพันจีว่าพันจีว่าให้ลูกให้ร้านก็บ่ะไรบ้างพันจีว่าเนาะก็คือเรื่องให้ได้อยู่ท่าวายกตัวอย่างมาเนาะเอ้ยท่าวาเอาบ่าวภูมาอยู่ชำมนครัวกข์บ่าพภูนให้ยกตัวอย่างเป็นเรื่องเป็นเล่ามาเนี่ยชูจ่าต้องหับผิดชอบเลยเนาะบางเถ้อไปเฮ็ดแนวมันบูดีอย่างสิเนาะก็แมนทั้งเจ้าอะไรชมุดวาไป เอาเขามาสามนุคัวเจ้าก็เป็นคนผู้ปกครองเพิ่นต้องหัาห้องเพิ่นบัตรนะมาผมมาแบบกระทันหันมาแบบด้วยวิธีนี่นะจากว่ามาแบบว่าพอเราบอกเอาแล้วเรวอพอเราบุญแบบว่ามอยู่แล้วข้านะก็จะเป็นเนาะกีกทันนึงมาแบบสีพ่อแล้วก็ม่หักเพ่งเก่าแะไจถึงว่าบถั่วบดเทิงกันได้สะพอลูกเขาคันว่าบผมมีพ่อเนี่เจ้านี่สิมามาอยู่น้ำบ่อร้านเนาะบถิ่มป้าดอกะ หามาเนาะกันว่าบมีพอนะแต่เราก็ว่าเนาะเพิ่นก็มีผอบางทีได้กันว่าพอเพิ่นปลาเพิ่นถิ่น่นบอแล้วนี่เจ้าถ้หามาอยู่น้ำอยู่โดยอันนี้เหตุผลที่ว่าบอเอาดินให้ทั้งบ่อผู้นี่ย้อนว่าความผูกพันของพ่ออะไรกับบ่อผู้นั้นกันเพิ่นดูแลทางนี้ก็เกรงใจผู้เป็นพ่อเกรงใจทั้งส่งกับส่งพายอ่าจำนี่กันก็มนความรอยแล้วเนาะเล่าเขาหน้าเอากอยเอายังไม่ให้บ่อผู้อยู่ตลอดนะ หลายย่านพิจก oh, ันเบื้องหน้ากันบูติสแล้วมันสิยากคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเกันมเม่นเม่นบ่งก็มีแต่ว่าถ้าว่าผู้รักผู้ใหญ่อยากชื่อไอ้เพิ่นกับชื่อจีใช้กับแล้วแต่เนาะถ้าว่าเพิ่นสีเปลี่ยนใจบุซื้อให้กับแล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าชนะขงบพูอ่าก็นี่แหละทางผู้รักผู้ใหญ่ก็อยากให้มา คุยก well, <Bye. S 1> ับเจ้าเพราะว่าทั no. mm ้งคอยกับเคยมาคุยจักทือะนะคือพิอไรผมจะมาได้กับนิ่มาคือึกย่ไปทางใจบัดเมื่อบัานี้มาวิ่งแต่นหเจ้าคือบอย่างมาแตดนเน้นนะยังนเดียวได้บอกไปเนาะใจนึงมีบางที่เนาะเขาข่ามมาแล้วนบทนี้แมนามมาหดเดี๋ยวนี้ก็มาโหลดถ่ายหลย ตายตายตายพี่น้องคว้าม,มาปุ๊บเนี่ยนี่แนแมนอูเอ้าการแสดงรูปแล้วมีตแต่ว่าโบได้โบได้เนาะถ้าว่าให้เดี๋ยวบาแอนจะอธิบายนะพี่น้องถ้าว่าให้ผัดให้ออกทำมโนครัวมาพี่เนาะมากระชับตัดพ่อตะลูกกรับกับเพิ่นเอาไปมามันจะเป็นบาปเนาะโดบาคิดกันอีกเขาเลยคิดกันอีกกันแหลพิ่นจะคิดว่าโอ้แต่ก่อนผมไม่ยูทูปเข้ามาเพิ่นก็ยังอยู่ได้เพผัดว่าเนาะอยู่กับพ่อกับลูกเพิ่นมีความสุข ความสุขในเบ็ดบ้านๆนะอันนี้มีบนอยู่มันเช่าเพราะว่าลูกพ่อบรได้ตต่อหากันกับโอ้บาปได้บอกเองนเนาะ่านแบบว่าผู้เป็นพ่อนี่ยเก่าจำเขาพไปแตกแง่กันบาบปเนาะญาติพูนพ่อดี่ว่าเอาแต่กี้คือบมเห็นว่าอยากให้เมื่ออยู่น,ำน้ำในี่น,นันนี่บาดพ่อนี่นี่เดี๋ยวได้เมื่ออยู่นำ้ำญานพ่อเรากัิเฉพาชี้อีกสองน้ำจำปลาคือเห็นเอามาให้แน่ว่าเป็นลานคือเห็นว่าม่ให้ญาติพ่นก็จะคิดไปต่างๆนันนะแหละเนาะ ก็มีแต่ว่าตัดปัญหาเอาแม่บอให้เนาะเอ้ยเนาะเอาบ่มันจบมันจะมือพิษทั้งสองกับสองผายเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเป็นอยังได้พี่ช้งอันนะฮะโอ้ยทิพย์เข่าอี้ยอันไม้ลูกได้ดิเนาะอันนี้ลูกกันนะอ้อันนี้ลูกเจ้าบอนี่ฮะโดยโดยมัแล้วแม่บ่พูพี่น้องเฮดั้งแรกบ่เป็นกันนะซื้อซื้อจังนี่ฮะอันนี้สิเจารุนีจารุโีเนาะแม่บ่พูได้ซื้อจังไงเนี่ ตือปัตนปัตนไปหาลูกบ่ได้นินะ้ยหมดไปเหอนไปก็ะเตาะไปหนิแมกินข้าวอย่างมุสานี่ราบซนบ่เจ้งหนอไม่มเมนตมเนตปีนหไม้นะงหไ่นี่แจงไม้เรือนี่กซวาราบซีนับซิเลยตอบือบ่เ็นนี ลาบสิ้นบ่มีอย่าเว้าบังเอ็นใครเขาอยู่รถอีกแมนพาคอยหมุนตัวมาแล้วโอ้ยน้องพี่น้องเห็นอะไรบางนี่กินมีกินเฟอร์บัดซื้อใจหายใจมันอโ๊ตก็ได้ลำงัวได้ไรงบกันเด้อบังพายจะกินลำงัวเได้เป็น้องมาดับบังเอ็นนี่เพ่งท่องถากไฮแลนด์แล้วได้ซองอาทิตย์แล้วพี่น้องชื่อเพียงใหม่นะเด้อขี่ไปตามนี่เด้อละเด้อนี่ระเบิดนี่เะเ๋ยวลอยพายนี่ค้นทางไหนได้อ่าอยากมาดีว่น้อยันนี้นี่ลอยนี่เห็นระเบิดนี่เด้อ กับอกว่มีพายงหันด้บัวรถไทกับมาเด้อบุไก่ไโช่ับบุกไก่ได้นี่มนี่ขี่ไปนี่นี่หล่อลงไหน้านี่ยเพื่ออันไม่หล่อหนี่นียหัวนี่เนาะบนหน้าเขานาอี่นนี่ยนี่แล้วก็ปไปไหนแล้วไปอนี้มีเห็นอกตะไหนาเขาาไม่ก้อออานี่ครับง่่คนนี้ไรเท่าโรถไทยกับป้ายโห้าบายิ่ขึ้นมหนีก็บง่ายกว่าไรยิ่กลับปบายรถกระเือนเนาะส่งกระเปือนแล้วยิ่กลับไปไป อาาเอานเนาะโอ้ันเป็เือละมาไว้กะโอ้ยกะได้หูอะไน้องพี่น้องเนาะเอ้าเหตุจังได้บาทนี่ใชไหช่ไกากาถ้าถ้ามาลุกบอกกับมาลุกพี่น้องเ้ยเฮัก็ได้คำตอบนะ แต่คำตอบมันกกรแจางแจ้งถูกสองคมสองพายเหตุผลที่เออยแล้ว่อยังให้กับ่บยังให้ทางซองคมสองไก่ทางซองคมซองพายพิษกันงานพิกรกพอกับบะพู่บยังให้ลูกกระเพามันตัดขาดกันเอาายก็ได้บาปบนาและเบาเอ็นนี่ยัิงพวกันนาาวเราอีกแมนแต่ทางเข้าก together, os, ็ยินในพ่อลูกเราแยกทางกันอีกบบดนี้แมนหมายควว่าเขานีไปต้นเหตุแมนคราเปต้นต้นเหตุแล้วเขามาเขามาถ่ายหละ เมื่อกีเรายังอยู่กับพ่อกับแม่์เราสนุกสนานได้จังทีหน้าเดียวเขาก็บจิเป็นบ่าอีกถ้าว่าเขาจะไปอยู่ดินอยู่เป็นหอยนี่นะทางคุณรักผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินใจมีแต่ให้เพิ่นพิจารณาบบดนี้ว่าเพิ่นสิซื้อให้บ่หรือว่าจังได๋ั่นน่ะบ่นเก่าตามเวตธีกรรมก็สช่วล้วแต่เพิ่นเฮากับไม่ไม่ปัญญาสิซื้อให้ได้พี่น้องบ่มีเงินบ่าไงช่วยถ้าว่าเพิ่นบ่ซื้อให้กะกะให้อยู่บนเก่าเขาแล้วเนาะเฮาก็กะซอยได้ซั่งนิ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเว้าหลายมันสิลายเป็นลายเนาะพี่น้องสิอยู่รถกลับ บ่อได้กรับได้มาอนิมันมันเปลี่ยนแล้วมีได้กลับเลยมาหนิยูรรถกลับวันเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้าขอโตลาพี่ก่อนพี่น้องขอโตยูรถก่อนอยู่ดีแม่งมาสจะถุงคน